กราบสวัสดีท่านผู้ชมสายฟรี ROV ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขณะนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ใน channel
เอ อี เอ เอ
ในที่สุดครับวันนี้เกม ROV ของเราก็เดินทางมาถึงซีซั่นที่ สิบแปด กันแล้วนะครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจ้งกิจกรรมของทาง ROV นะครับที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับให้น้องๆทราบกันด้วยนะครับแล้วพี่ก็จะมาแนะนำการทำกิจกรรมนะครับสำหรับสายฟรีนะครับว่าต้องทำกิจกรรมยังไงเราถึงจะได้รับไอเทมครบถ้วนกระบวนการนะครับก่อนอื่นเลยน้องๆช่วยกดไลค์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากมายนะครับไปที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าน้องๆหลายๆคนก็คงจะทราบกันมาบ้างแล้วนะครับว่าตอนนี้มันมีสกินใหม่เข้ามานะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับนี้นะครับเป็นสกินนี้นะครับ Food Monkey เป็นสกิน EVO นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับโดยที่เราจะมาทำกิจกรรมนะครับเพื่อจะได้หิน EVO ฟรีๆเนี้ยนะครับเอาไปเลื่อนขั้นสกิน Food Monkey กันนะครับน้องๆเราเข้าไปดูสกินมันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าถูกใจโจโจอย่างแน่นอนนะครับ ไปเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับวูคองนี้วูคองอยู่นี้นะครับ นี่สกินนี้นะครับโอ้โห Food Monkey โคตรเท่เลยว่ะน้องๆโอ้โหฝ่ายแว้นด้วยว่ะโอ้โห สีสันแอนิเมชันนี่อย่างเฟี้ยวอย่างกับการ์ตูนเลยนะครับน้องๆก็มันคือการ์ตูนนี่ว่าโอ้นั่งเก๊กด้วยอย่างเท่เลย รอรอลูกค้าโทรมาโอ้โหโทรสั่งอะอะรับสายโหเสาอากาศเป็นช้อนด้วยนะ โอ้โหเฟี้ยวไปไหนเนี่ย เก๊กจริงๆเลยไอ้มังกี้ตัวนี้เนี่ยแถมยังมีพี่น้อยคอยติดตามด้วยนะข้างหลังเห็นไหมอย่างเฟี้ยวน้องๆเราไปดูวิธีที่เราจะได้มันมาครอบครองดีกว่าว่าต้องทำยังไงนะไป
Okay.
เราไปคลิกที่กล่องกิจกรรมกันเลยดีกว่าแล้วเลือกไปที่ Food Monkey นะนี่เห็นไหมตื่นได้แล้ววูคองกดเข้าไปเลยน้องๆก็เข้ามา login นะแล้วก็ทำภารกิจนะต่อสู้นะตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงด่านที่หกนะแต่ว่าตอนแรกๆบางด่านเราก็ยังสู้ไม่ไหวนะต้องทำกิจกรรมไปเรื่อยๆแล้วก็มาอัพสกิลนะจนเต็มเลยนะถ้าน้องๆอัพสกิลจนเต็มนะยังไงก็ผ่านด่านที่หกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อผ่านด่านแล้วเราก็มากดรับสกินตรงนี้นะพี่รับไปแล้วนะแค่นี้เราก็ได้สกิน EVO ฟรีฟรีไปเลยนะครับน้องๆแต่ว่าเราก็ต้องอัปเกรดสกินเนี้ยให้มันเป็นเลเวลหนึ่งก่อนนะมันถึงจะใช้งานได้นะเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนี่ Food Monkey สกินพี่ก็จะเลื่อนขั้นมันเลยนะครับน้องๆ คลิกเข้าไปเลยเลื่อนขั้น โอ้โห มันใช้ ยี่สิบ เหรียญนะเลเวลหนึ่งเนี่ย พี่ก็จะปลดบล็อกเลยกดไปแล้ว อื้อหือ อีโวเลื่อนขั้นสกินเลเวลหนึ่งเสร็จสิ้น แล้วเราจะเลื่อนขั้นเลเวลสองนี้ต้องใช้อีก สามสิบ หินเลื่อนขั้นนะครับน้องๆ นี่สกิน Food Monkey เลเวลหนึ่งก็จะได้เอฟเฟกต์มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปสอนนะครับว่าหินเลื่อนขั้นเนี่ยเราจะได้มายังไงนะ อีกต้อง สามสิบ เม็ดกว่าเราจะเลื่อนขั้นเป็นเลเวลสองได้เนี่ย
Okay.
ไปเราไปดูวิธีหาหินเลื่อนขั้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คลิกเข้าไปที่กล่องกิจกรรมราเมงเทวดา ทำราเมงรับหินเลื่อนขั้นฟรี ระยะเวลาของกิจกรรมนะก็เริ่มวันที่ สิบแปด มีนานะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเท่านั้นนะครับน้องๆ เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันต้องทำกิจกรรมยังไงนะ นี่นะหน้าตาร้านราเมงของเราก็เป็นแบบนี้นะ น้องๆสังเกตเห็นเตี๋ยวเฟี้ยนขอราเมงหน่อไม้หนึ่งทีไหมเนี่ยที่พี่วงให้ดูเนี่ย เราก็แค่ทำอาหารนะให้ตรงกับที่มันต้องการเนี่ยนะน้องๆ แต่ว่าการทำอาหารนี้มันก็ต้องใช้วัตถุดิบนะ เราก็ต้องไปหาวัตถุดิบกันก่อน วิธีแรกนะ ให้เราไปคลิกที่ได้รับวัตถุดิบเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปเลยนะน้องๆ นี่นะการที่เราจะได้รับวัตถุดิบนะก็มีอยู่สองวิธีนะ หนึ่งคือเราล็อกอินนะ สองคือเล่นโหมด ห้า วี ห้า หรือจัดอันดับนะหนึ่งครั้งนะแล้วเราก็มาคลิกรับวัตถุดิบนะ
Okay.
อันนี้พี่รับไปแล้วนะครับน้องๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะได้รับวัตถุดิบนะ น้องๆเห็นข้างล่างไหม ส่งวัตถุดิบกับใส่โค้ดเพื่อรับวัตถุดิบเนี้ยสองอันเนี้ย เดี๋ยวพี่ก็จะกดเข้าไปที่ส่งวัตถุดิบก่อนเลยนะครับน้องๆ นี่นะเป็นวัตถุดิบของพี่นะครับ เราสามารถแชร์วัตถุดิบเนี้ยให้เพื่อนเราได้นะ โดยที่เราเข้าไปคลิกที่วัตถุดิบนะ แล้วก็กดแชร์วัตถุดิบนะ แล้วลิงก์โค้ดมันก็จะมาอยู่ข้างล่างนะ โค้ดที่ถูกแชร์นะ นี่พี่ก็คลิกเข้าไปเลย นี่โค้ดพี่ที่แชร์ไว้นะ พี่ก็จะคัดลอกนะ เราก็จะได้โค้ดหมูชาบูมาแล้วนะ แล้วโค้ดเนี้ยเราก็เอาไปส่งให้เพื่อนเรานะ จะทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรได้หมดเลยนะครับน้องๆ ใครที่กรอกโค้ดเราไปนะ เขาก็จะได้วัตถุดิบชิ้นนั้นนะแล้วถ้าเรากรอกโค้ดที่เพื่อนแชร์ไว้ให้เรานะ เราก็จะได้วัตถุดิบชิ้นนั้นเหมือนกันนะครับน้องๆ คือกิจกรรมนี้เราสามารถช่วยเพื่อนทำได้นะ นี่พี่ก็จะใส่โค้ดไปเลย แล้วก็กดตกลง นี่สำเร็จแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ไปดูนะว่าเพื่อนเราแชร์อะไรไว้ให้เรานะ นี่พี่ก็ได้ไข่เพิ่มมาอีกหนึ่งฟองนะครับน้องๆ เมื่อเรามีวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็ไปลุยทำอาหารกันเลยดีกว่า ตอนนี้มันต้องการราเมงหน่อไม้หนึ่งที่นะ พี่ไม่มีหน่อไม้นะ เราก็สามารถ refresh ข้างบนได้นะ นี่พี่ refresh แล้ว เป็นราเมงไข่หนึ่งที่แทนนะ พี่ก็สร้างมาก่อนเลย แล้วก็กดส่งอาหารเลยนะน้องๆ นี่เห็นไหมได้หินเลื่อนขั้นมาแล้ว เป็นหินเลื่อนขั้นระดับพื้นฐานนะครับน้องๆ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเองเนาะ น้องๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ แล้วมันก็จะมีรางวัลพิเศษนะอยู่ข้างบนนะจำนวนออเดอร์ที่สะสมนะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ออเดอร์นะ ถ้าเราทำถึง ห้า ออเดอร์นะ เราก็จะได้ชิ้นส่วน rune นะไป สองร้อย นะ แล้วถ้าเราทำครบ สิบ ออเดอร์นะ เราก็จะได้รับอีโมจิ Food Monkey โดนบ่น เจ็ด วันนะครับน้องๆ แล้วถ้าเราทำครบ สิบห้า ออเดอร์เมื่อไหร่นะ เราก็จะได้รูปโปรไฟล์น้องกล้องนะครับน้องๆ แล้วถ้าครบ ยี่สิบห้า ออเดอร์เมื่อไหร่ เราก็จะได้กรอบโปรไฟล์ Evo สองจุดศูนย์ ไปฟรีๆเลยนะครับน้องๆ เมื่อเราได้หินเลื่อนขั้นครบตามจำนวนที่มันกำหนดแล้วนะครับ
เราก็จะสามารถเข้าไป อีโว วูคองขั้นต่างๆได้เลยนะครับน้องๆ แต่ว่ามันมีกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครเติมซื้อนะครับ เราก็จะสามารถนำเหรียญเนี่ยมาแลกหินเลื่อนขั้นได้เลยนะครับน้องๆ นี่ก็จะได้หินเลื่อนขั้นตามนี้เลยนะครับ มันก็จะได้หินเลื่อนขั้นระดับสูงนะ สามสิบเอ็ด ชิ้น และหินเลื่อนขั้นระดับพื้นฐานนะ หนึ่งร้อยสิบ ชิ้นเลยนะครับน้องๆ ถ้าใครซื้อไว้ในกิจกรรมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บหินเลื่อนขั้นนะครับ ถ้าใครซื้ออันนี้เนี่ย มันก็จะสามารถเลื่อนขั้นหรือว่า อีโว ถึงระดับเลเวล สาม ได้เลยนะครับน้องๆ แต่ว่าสายฟรีอย่างเราก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆก็ได้
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าตอนนี้ของพี่ได้กี่อันแล้วนะ ไอหินเลื่อนขั้นเนี้ยอยู่ไหนนะ
Okay.
นี้เราไปที่ไอเทมนะ นี่นะมันอยู่ตรงนี้เองนะ หินเลื่อนขั้นวูคองระดับพื้นฐานนะครับน้องๆ พี่ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นแล้วตอนนี้ น้องๆมีกันคนละกี่ชิ้นละครับ มันอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับหินพื้นฐาน หนึ่งร้อยสิบ ก้อนและหินพิเศษ สามสิบเอ็ด ก้อนเนี้ยแต่พี่คิดว่าน้องๆทำกันได้อยู่แล้วนะครับ น้องๆคนไหนที่มีโค้ดวัตถุดิบในการทำอาหารเรือนะครับก็เอามาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆช่วยกันกรอกช่วยกันใส่ได้เลยนะครับหรือใครขาดโค้ดอะไรก็คอมเมนต์ขอกันได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับน้องๆช่วยๆกันนะเราจะได้สกินฟรีมาใช้พร้อมๆกันเลยและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับน้องๆหากน้องๆคนไหนชอบใจชอบใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ